สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในเชียงใหม่นะคะ ชื่อวัดสันปูเลยสะหลีเวียงแก้วค่ะ เห็นว่ามีประวัติศาสตร์ที่แบบน่าทึ่งมากๆ แล้วก็มีบทบาทในปัจจุบันที่น่าสนใจด้วยค่ะ แหล่งข้อมูลของเราวันนี้เป็นบทคัดย่อจากวิดีโอค่ะ ก็ให้รายละเอียดที่ค่อนข้างลึกพอสมควรเลย เป้าหมายของเราก็คือ อยากจะลองแกะรอยดูค่ะว่า เส้นทางของวัดนี้เป็นยังไง ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่อาจจะย้อนไปไกลมากๆเลย
ครับผม
ผ่านความรุ่งเรือง ความเอ่อการร้างราไปจนถึงปัจจุบันที่เป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณ ดูเหมือนว่าวัดนี้ผ่านอะไรมาเยอะจริง ๆนะคะ ลองมาเจาะลึกกันค่ะ
ใช่ครับ คือวัดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลสันปูเลย อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พื้นที่ก็เอ่อกว้างขวางครับ ประมาณ สิบเอ็ด ไร่ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา อันนี้คือเขตที่ได้รับอนุญาตให้สร้างโบสถ์ได้นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่ว่าเรื่องราวประวัติจริงๆเนี่ยมันยาวนานกว่านั้นเยอะเลยครับ
ค่ะ ที่ว่ายาวนานกว่านี้คือมีการสันนิษฐานว่าอาจจะเก่าถึงยุคหริภุญชัยเลยเหรอคะ
ครับผม ใช่ครับ เป็นไปได้ถึงขนาดนั้นเลย
โหหริภุญชัยนี่คืออาณาจักรโบราณแถบลำพูนก่อนล้านนาอีกนะคะ ถ้าจริงนี่เก่ามาก
เก่ามากครับ มีการพบฐานอาคารเก่า แล้วก็อิฐโบราณด้วย ที่เขาเชื่อกันว่าเป็นฝีมือช่างยุคนั้นจริง ๆ หรืออาจจะถึงสมัยพระนางจามเทวีเลยด้วยซ้ำครับ
อ๋อค่ะ
ฮะแล้วก็มีร่องรอยว่ารุ่งเรืองต่อมาในสมัยราชวงศ์มังรายนะครับ ผู้ก่อตั้งอาณาจักรล้านนา แต่แล้วก็มาถึงช่วงที่เอ่อค่อนข้างลำบากหน่อย ตอนที่พม่าเข้ามาปกครองเชียงใหม่ประมาณปี พศ สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ช่วงนั้นเนี่ยวัดวาอารามหลายแห่งเลยครับ ถูกทิ้งร้างไปนานมาก
นานแค่ไหนคะ
ประมาณ สองร้อย กว่าปีเลยครับ ซึ่งวัดแห่งนี้ก็รวมอยู่ในนั้นด้วย คือกลายเป็นวัดร้างไปเลย
โห ร้างไปทั้ง สองร้อย ปี นานมากจริง ๆ เหมือนหายไปเลยนะคะ แล้วกลับมาได้ยังไงคะเนี่ย
กลับมาฟื้นฟูในยุคพระเจ้ากาวิลาหนีเองครับ
อ๋อ ท่านที่กอบกู้เชียงใหม่จากพม่า
ใช่ครับ ท่านรวบรวมผู้คนกลับมาตั้งถิ่นฐานกันใหม่ แล้วก็มีการตั้งหมู่บ้านขึ้นในบริเวณนี้ชื่อว่าบ้านปู่เลย พอมีชุมชนวัดก็เลยได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่ครับ เหมือนเป็นการเกิดใหม่อีกครั้งเลย
การฟื้นฟูหลังจากร้างไปนานขนาดนั้น ไม่ง่ายเลยนะคะ แสดงว่าชุมชนกับวัดนี่ต้องผูกพันกันมาก ๆ เลย
ถูกต้องครับ ผูกพันกันมานานแล้วก็มีหลักฐานด้วยนะครับ อย่างในเอกสารโบราณเกี่ยวกับการจัดหมวดอุโบสถในล้านนา ช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ถึง สอง พันสี่ร้อยสามสิบสาม เนี่ย มีบันทึกชื่อวัดปูเลเอาไว้ด้วย
วัดปูเลก็คือชื่อวัดนี้ในตอนนั้นเหรอคะ
น่าจะใช่ครับ คือตอนนั้นคงเรียกตามชื่อหมู่บ้านสันปูเลนี่แหละครับ แสดงว่าวัดนี้ก็ได้รับการยอมรับมีบทบาทในระบบสงฆ์ยุคนั้นแล้ว
เข้าใจแล้วค่ะ จากวัดปูเลหรือวัดสันปูเล แล้วมาเป็นชื่อวัดสันปูเลสลีเวียงแก้วแบบปัจจุบัน อันนี้มีที่มายังไงคะ
อ๋อ เรื่องนี้เกิดขึ้นไม่นานเท่าไหร่ครับ คือปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี่เอง เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน ท่านพระครูปลัดวรกรหรือครูบาน้อยเนี่ยครับ ท่านเห็นว่าชื่อวัดสันปูเลเนี่ยมันมีซ้ำกับวัดอื่นอยู่หลายที่
อาจจะฮะก็มีหลายวัดชื่อคล้ายๆกัน
ครับ ท่านก็เลยดำริที่จะเปลี่ยนชื่อ โดยนำชื่อวัดสลีเวียงแก้ว ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นชื่อดั้งเดิมของวัดสมัยโบราณนู่นเลย
อ๋อ เอาชื่อเก่ามาต่อท้าย
ใช่ครับ เอามาต่อท้ายชื่อปัจจุบัน ก็เลยกลายเป็นวัดสันปูเลยสลีเวียงแก้วอย่างเป็นทางการ มีประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ การเอาชื่อเก่ากลับมาต่อท้ายเนี่ย ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาสับสน แต่เหมือนเป็นการเชื่อมโยงประวัติศาสตร์อันยาวนานให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งนะคะ สร้างอัตลักษณ์ให้ชัดเจนขึ้นด้วย
ใช่เลยครับ เป็นการให้ความสำคัญกับรากเหง้าเดิม และนอกจากเรื่องประวัติ เรื่องชื่อแล้วเนี่ย ในวัดเองก็มีสิ่งมีค่าทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ ที่สะท้อนเรื่องราวเหล่านี้อยู่เยอะเลยครับ
มีอะไรที่แบบโดดเด่นเป็นพิเศษบ้างคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
มีพระพุทธรูปสำคัญสำคัญหลายองค์เลยครับ อย่างเช่น พระพุทธมหาสีหมิ่งเจ๋อ อันนี้เป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ศิลปะแบบล้านนาเก่าแก่เลย แล้วก็มีองค์ที่งดงามมากคือ พระพุทธสิหิงค์หลวง หรือที่เรียกกันว่าพระสิงห์แก้ว เป็นพระพุทธรูปสำริดนะครับ ศิลปะเชียงแสนสิงห์สาม
เชียงแสน สิงห์สามนี่คือยุคแรก ๆ ของล้านนาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นสกุลช่างที่สำคัญมาก แล้วก็ยังมีอีกองค์คือ พระสิงห์ชัยชนะสงครามหรือพระชัยน้อย องค์นี้ก็เป็นศิลปะชิงแสงสิงสาเหมือนกัน เชื่อกันว่าชาวเชียงแสนเนี่ยอัญเชิญติดตัวมาตอนที่อพยพมาอยู่ที่เชียงใหม่ในอดีตนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
นอกจากพระพุทธรูปก็มีพวกอาคารต่างๆ อย่างวิหารหลวงนพบุรีสลีเวียงแก้ว หรืออุโบสถ ก็สร้างเป็นทรงล้านนาประยุกต์ที่สวยงามมากครับ
ทั้งประวัติศาสตร์ โบราณวัตถุ การฟื้นฟูชื่อ ทุกอย่างดูเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ สะท้อนความพยายามในการรักษาเรื่องราวของวัดไว้จริง ๆ แล้วในปัจจุบันล่ะคะ บทบาทของวัดนอกเหนือจากการเป็นที่เคารพสักการะแล้ว มีอะไรอีกบ้างไหมคะ
ครับ บทบาทสำคัญในปัจจุบันเลยก็คือ การเป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณแล้วก็ด้านปัญญาด้วยครับ คือวัดได้รับการรับรองให้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่ สิบเก้า
อ๋อ เป็นสำนักปฏิบัติธรรมด้วย
หรือที่เราเรียกว่าธรรมกรรมฐานนะครับ มีการจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมเรื่อยๆ โดยเฉพาะในวันพระ แล้วก็ยังเป็นศูนย์การศึกษาพระปริยัติธรรมด้วย
คือมี
การเรียนการสอนธรรมะด้วยเหรอคะ ครับ ทั้งแผนกธรรมแล้วก็บาลีเลย แล้วก็ยังมีโรงเรียนสอนนักเรียนทั่วไปด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นทั้งที่พึ่งทางใจ แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญของชุมชนเลยครับ
ฟังดูแล้ววัดสันภูเลสลาลีเวียงแก้วนี่เป็นมากกว่าแค่วัดเก่าแก่นะคะ แต่เป็นพื้นที่ที่มีชีวิตชีวาจริง ๆ มีการเชื่อมโยงทั้งอดีต ปัจจุบันอนาคต ผ่านเรื่องราว ผ่านวัตถุต่างๆ แล้วก็บทบาททางสังคม ทั้งการฟื้นฟูชื่อ การเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม การศึกษาครบเลยนะคะ
ถูกต้องครับ เป็นตัวอย่างที่ดีเลยของการปรับตัว แล้วก็การดำรงอยู่ของสถาบันศาสนา ที่ยังคงมีความสำคัญกับชุมชน มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันได้อย่างน่าสนใจจริง ๆ
การผสมผสานชื่อเก่าสลีเวียงแก้วเข้ากับชื่อที่คุ้นเคยอย่างสันปูเลยเนี่ยทำให้เราเห็นความพยายามในการสร้างความต่อเนื่องทางประวัติศาสตร์นะคะ ก็น่าคิดต่อไปเหมือนกันนะคะว่าในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆแบบนี้ การที่เราฟื้นฟูหรือเน้นย้ำอัตลักษณ์ทางประวัติศาสตร์แบบนี้ มันจะช่วยเสริมพลังทางจิตวิญญาณแล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในระยะยาวได้ยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ลองนำกลับไปขบคิดกันต่อนะคะ